สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สาวในก็มากับสาวน้อยคือเก่าเด้อพี่น้อง พ่อครัวบ่มา พ่อครัวบ่ว่าง มื้อนี้ก็สาวในสิพาพี่น้องมากินตำหอยแครงของลูกสาวก็มี
มาม่าชีสค่ะ
อันนี้อะไรลูก ไข่สองฟอง อันนี้ผักเฮาก็มีผักแกล้มเนาะ กับผักแครอทพี่น้อง แล้วก็ผักกาดกรอบ แคบหมู หมากแตงพี่น้อง เอ้า ก่อนสิไปแซ่บๆนำกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่อง
กินไปแซ่บไปในชาแนลนะคะ
ค่ะพี่น้อง เอ้า กินแล้วลูก มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บ่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ มาแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง ลงมือได้อบัดนี้ มือล้างเรียบร้อยละ ลูกสาวกินมาม่าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อร่อยนะ พ่อครัวบ่ว่าง มากับลูกสาวมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ตำหอยแครง ไข่เยิ้มๆ มาลูก FC ท่านใดคิดฮอดสาวน้อย สาวน้อยมาแล้วเด้อพี่น้อง สาวน้อยมากินนำแม่ มื้อใดสาวน้อยว่าง สาวน้อยก็มาเข้ากับแม่นะลูก ถ้าสาวน้อยบ่ว่าง สาวน้อยก็บ่ได้เข้าพี่น้อง ช่วงนี้เกี่ยวกับการเรียนพี่น้อง อยู่ ป.อะไรนะลูก
ป.2 ค่ะ
เออ ป.2 แล้วค่ะ แคบหมู อร่อยมาก กินก่อน น่าครับ เสียงแมวฮ้องเหรอ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เอามา ลองกัดไหม ตำยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง แซ่บคัก เอาไหมลูก ตำ เอาตำไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
เผ็ดไหมอ่ะ มาม่าเผ็ดอยู่บ่ นะจ๊ะ ปากแดงอ่ะ ยุงกัดเพิ่นวะ หนูมาเมีย มาแล้วค่ะ มะนาวละพี่แปะ ก็มียุง ยุงกัดเนาะ ยุงกัดลูกสาวพี่น้อง อาจจะกินยากเนอะ หอยแครง กัดเลย กินน้ำกันนะ หอยแครงโลนึงพี่น้อง กัดมันก็แตง ไม่หมดเอาไว้อะ กัด อ้าว หมดไปแล้ว ลูกนึง หน่วยสุดท้าย ซดน้ำ น้ำเข้มข้นคัก หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องเทศของลูกสาวก็เหลือ แคบหมูเฮาก็ยังเหลือ หมากแตงก็ยังเหลือพี่น้อง กินน้ำก่อนเด้อ อ่ะ อิ่มบ่ลูกสาว
อิ่มค่ะ
คุยทางแม่นี่ อิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
ลูกสาวว่าอิ่มพี่น้อง มาม่าชีสเมิด ไข่สองฟองเมิดพี่น้อง ผักเฮาก็ยังเหลือแครอทเนาะ สี่อัน แล้วก็ผักกาดกรอบก็ยังเหลือพี่น้อง หมากแตงเหลือสามลูก แคบหมูก็ยังเหลือ เก็บไว้กินก็ได้พี่น้อง อ่ะ ก่อนที่จบคลิปนี้ก็สาวในก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวในลูกสาวพ่อครัวพี่น้อง ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สาวในก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล อ่ะ กราบคำว่า สวัสดีค่ะ